สวัสดีค่ะจูดี้ศรีโคราชนะคะ วันนี้จูดี้เอารถคันเล็กที่จูดี้เอาจากคุณแม่ค่ะ ที่เคยให้คุณแม่เอาไปใช้ค่ะ เอามาเอาแก๊สออกนะคะ แล้วก็ส่งซ่อมค่ะ ตอนนี้จูดี้อยู่ที่ อู่อะไรก็ไม่ <laughs> อู่เล็กๆ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ค่ะ เป็นอู่พี่เขากำลังซ่อมให้กำลังจะถอดออกนะคะ จูดี้จะใช้เป็นน้ำมันดีกว่าค่ะ กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าจอดนิ่งๆมาประมาณ3 ปีแล้วค่ะ แต่จูดี้ก็คงต้องไป ดูแลนะคะ ปรับดูแลสภาพรถต่างๆให้ดี จูดี้จะเอาไปเช็คเครื่องตามระบบต่างๆ แล้วก็จะเอาไปเข้าศูนย์นะคะ ศูนย์ของบริษัทที่จูดี้ซื้อมาค่ะ เป็นยี่ห้อเกียร์นะคะ แล้วก็ สมุดหาย คุณยายเพนน่าจะทำสมุดหาย เพราะว่าถือ จูดี้ให้สมุดคุณยายไปค่ะ ทะเบียนรถนะคะ ก็คงต้องไปที่ขนส่งนะคะ ไม่รู้ค่าใช้จ่ายต้องค่าเสียเท่าไหร่ เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวตามระบบนะคะ ส่วนเครื่องยนต์ต่างๆ เดี๋ยวจูดี้จะเอาเข้าศูนย์ของยี่ห้อเกียร์ค่ะ ก็เป็นรถพิแคนโต้คันเล็กๆธรรมดานะคะ เป็นรถอีโคคาร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ มีคราบงูเล็กๆด้วย <laughs> พี่ก็บอกต้องซื้อลอตเตอรี่ซะแล้ว <laughs> โอเคค่ะ เป็นความเชื่อกันนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือบริเวณห้องที่จูดี้นั่งรอนะคะ เป็นห้องพักของลูกค้าค่ะ จูดี้ก็นั่งอยู่ในนี้คนเดียวนะคะ พี่เขาก็กำลังซ่อมอยู่ ก็แค่ถอดออกเฉยๆนะคะ น่าจะเสียประมาณ 1,800ถึง2,000ประมาณนี้ค่ะ ไม่เกิน2,000เดี๋ยวต้องดูราคาอีกทีนึง โอเคค่ะ งูลอกคราบเลยนะคะนี่
ค่ะ
งู เป็นตาย้านแต่ว่าสู โอ้ เป็นลูกงูเหรอวะเนาะ
ไหนฮะ
เป็นลูกงูไหมพี่
มันกับไม่ใช่ลูกหรอกครับเพราะมันไม่ใหญ่
เหมือนมันไม่ค่อยใหญ่เนาะ จูดี้เอาแก๊สออกนะคะ พี่เขากำลัง
คาบยังไม่นานด้วย
นี่พุ่งอู้ไม่ใช่มันมีตัวอยู่ในนี้นี่พี่
เพราะว่า ไม่น่ามีหรอกถ้ามันมีมันออกมาแล้ว
นี่ ไม่น่ากลัวจนเนาะ
เพราะพวกนี้มันจะถ้าว่ากระโตกกระตากมันออกแล้ว
อันนี้
มันไม่เหมือนงูเห่าถ้างูเห่าเดี๋ยวเคาะป๊อกป๊อกให้ก็ไม่ออก
ค่ะ
ต้องให้เงียบจริงๆ
แก๊สออกนะคะ จูดี้จะซ่อมใช้ ภาพใหม่ๆเนาะ
รอบ
เอาพี่แล้วหางมันล่ะ
ปลายมันหางนี่ปลายหางนี่ไงชุดนี้นี่ชุดหาง
อันนี้หางมันอันนั้นหัวใช่ไหม
นี่ชุดหาง อันนี้ยังนี่ อันนี้มันรุดไม่ใหญ่หรอกประมาณนี้
ตัวมันเนี่ย แต่ย่านแต่ว่าสู โอ้ลูกมันเนาะ
ได้ซื้อหวย
<laughs> นี่พี่ๆเขาดูเช็คให้ น้องเคสของจูดี้ <laughs> เอาไว้ซื้อหวยใช่ไหม <laughs> มีลอกคราบงูหลงเหลืออยู่แถวนี้ไหม <laughs> ไม่ใช่มันมาโผล่แถวนี้ซะนี่
มัน คาบยังไม่นานคาบยังเหนียวเหนียว
นั่นแหละเผื่อครับอยู่ดีๆมันโผล่ออกมาเนาะ งูมีลอกคราบงูอยู่ในรถนะคะ พี่เขาจะซื้อหวยไหม <laughs> พยานแต่ว่าสูโอ๊ย รถน้อยของจูดี้สงสารแทนน้องเคสลูกแม่ เดี๋ยวจูดี้จะซ่อมใช้นะคะ พอดีติดแก๊สก่อนหน้านี้ก็ใช้ดีอยู่ค่ะประหยัดน้ำมันแต่ว่า
ยิ่งตอนเอารถลูกค้าไป ผมยิ่งกลัวแมงมุมด้วย
ค่ะ เอามีแมงมุมด้วยนะ
ไม่แมงมุม
มีทุกชนิด
รถลูกค้ามีแมงมุมผมไม่รู้ครับไป
ค่ะ
ก็ขึ้นมาข้างประตูอยู่ข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยดีกระจกไม่ได้ปิด
ค่ะ
โอ้โหเบลเลอร์เลย
ตัวใหญ่แมงมุมไม่ใช่บึ้งเนี่ยบึ้งเขาจอดตามทุ่งนาน่ะ
แล้วขนลุกเลย ไม่บึ้งกับสั่งบึ้งมันไม่ค่อยนั่นหรอก
นี่ น่ากลัวนะ
แมงมุมนี่แหละ
แต่ย่านคืออย่างนี้ด้วย <laughs> เผื่อวิ่งมากำลังคับเนาะโผล่ออกมาเนาะ ค่ะจูดี้มาคัดสำเนา เลขทะเบียนรถเล่มนี้แล้วนะคะที่ว่าหายไปค่ะ รอคิวอยู่นะคะ ตอนนี้จูดี้อยู่ที่ขนส่งทางบกนะคะ กำลังติดต่อขอเล่มทะเบียนรถยนต์นะคะแต่ว่าตอนนี้จูดี้ต้องขอเป็นสำเนา
ขอเชิญหมายเลข B0199
จะเรียกตามคิวนะคะ
ช่องที่ 2 ค่ะ
จู้ <laughs> มีเด็กน้อยค่ะจูดี้อยู่ที่ขนส่งจังหวัดนครราชสีมาเรียบร้อยแล้วค่ะ พอดีจูดี้อยู่อำเภอเมืองนะคะจังหวัดนครราชสีมาจะต้องมาที่ โซนโลตัสนะคะที่มองเห็นนะคะ จะต้องมาโซนนี้ หลายขั้นตอนมากเลยค่ะเป็นว่าได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จูดี้จะต้องไปตรวจสภาพรถให้เรียบร้อยก่อนค่ะแล้วก็จะต้องมายื่นที่นี่อีกรอบนึง ไม่ได้นอนเลยค่ะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย